อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วทางรัฐบาลก็กำลังเร่งแก้ปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ นั่นก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะพยายามจัดการขนาดไหน แต่ประเทศไทยประเทศเดียวก็คงจะไม่เพียงพอ ต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย ล่าสุดทางประเทศจีนก็ให้ความสำคัญจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เช่นกันนะครับ โดยทางท่านทูตหานจื้อเฉียงท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ได้เปิดโอกาสให้ทางเครือเนชั่นของเราได้เดินทางไปพบ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 รวมไปถึงวาระสำคัญประจำปีนี้ นั่นก็คือการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ครบรอบ 50 ปีนั่นเองนะครับ โดยท่านทูตจีนบอกนะครับว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการพบหารือครับกับรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงภายในของจีน ซึ่งหากเทียบกับไทยก็เทียบเท่ากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทย ทราบว่ากระทรวงความมั่นคงให้ความสำคัญกับปัญหานี้เป็นลำดับแรก เพื่อปกป้องประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อทั้งสิ้น ทั้งผู้ที่ถูกหลอกคนที่หลอกคนอื่น เนื่องจากคนที่ทำหน้าที่หลอกคนอื่น หลายคนก็ถูกหลอกมาอีกทีหนึ่ง ถูกบังคับให้ทำงาน หลายรายนั้นถูกทารุณกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนจึงร่วมมือกับไทย ลาว เมียนมาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังและเป็นระบบนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นข้อห่วงกังวลของคนไทย ก็คือผู้ประกอบการ SME ที่รู้สึกได้รับแรงกดดัน จากสถานการณ์ที่สินค้าจีนถูกส่งเข้ามาจำหน่ายในตลาดของประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เรื่องนี้ท่านทูตหานจื้อเฉียงบอกว่าจีนไม่ได้นิ่งนอนใจกับความอึดอัดของ SME ไทยนะครับ แล้วก็ได้มีโครงการช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย ให้ส่งสินค้าไปขายที่ประเทศจีนได้อย่างสะดวกและกว้างขวางมากขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าการค้าขายกันของสองประเทศเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ขณะนี้มีสื่อบางแขนงเสนอข่าวเฉพาะในแง่ลบ
อืม
โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะตามมา และอาจจะสูญเสียผลประโยชน์ร่วมกันที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนสินค้าที่ผู้ประกอบการ SME ไทยมองว่าถูกสินค้าจีนกดดันนั้น
ค่ะ
มักจะเป็นสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งทางท่านทูตก็ย้ำว่าจริงๆสินค้าประเภทนี้ส่งออกมายังไทยไม่ถึง 10% เท่านั้น จึงอยากขอให้สื่อไทยรวมถึงเนชั่นกรุ๊ปช่วยทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องนี้ ไม่อยากให้เกิดกระแสต่อต้านสินค้าจีน เนื่องจากผลสุดท้ายก็จะทำให้ไทยได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างไทยจีนในปีนี้ที่ครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการในเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนในช่วงปลายปีครับก็จะมีการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างหรือ MLC ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ และทางนายกรัฐมนตรีของจีนก็จะเดินทางเยือนประเทศไทยด้วย ส่วนทางด้านเนชั่นกรุ๊ปครับ ทางด้านคณะผู้บริหารนำโดยคุณฉายบุญนาค ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนชั่นกรุ๊ป thailand จำกัดมหาชน เมื่อวานนี้ที่ได้เข้าพบและเยี่ยมคารวะท่านทูตหานจื้อเฉียง ทางเนชั่นกรุ๊ปก็มีแผนงานครับและโครงการที่จะดำเนินการในโอกาส 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน ไม่ว่าจะเป็นการทำสารคดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ทั้งในมิติการเมืองเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวนำเสนอผ่านรายการจับจ้องมองจีน ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในพิธีกร และเมื่อวานนี้ผมเองก็ได้ไปพบท่านทูตด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นรายการที่เครือเนชั่นร่วมมือกับ CMG ซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดเวทีสัมมนาต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีการศึกษาและวัฒนธรรม เพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ และยกระดับความสัมพันธ์ไทยจีนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ